มันไปจ้างล่ะ มันก็เดือด จ้างยุทธเพศด้วยไม่เห็นนะ กี่กิโล
32
มีด่วนนี่นะ หน่อไม้นี่นะ เจ้า ด่วนนี่ล่ะ
เจ้า ด่วนนี่ ไม่เห็นยากจ้า
เนี่ย เนี่ย นี่หน่อบง
ล้างเรียบร้อยหมดแล้ว
ล้างเรียบร้อยแล้ว ล้าง
ของพี่เตียน ต้มเหลืองยกมา ไม่จีเลย ไม่จีไม่หวง เนี่ย ไปแล้วนะ
ปากมันมาตรงนี้
กินตังค์ไม่ออก
เจ้า
เดี๋ยวสำรองพันถ่ายชุกมันเนี่ย
อ๋อ แสดงว่า
นี่ถังนี่มัน
มันจะหยอบลงเลยครับ
เจ้า เขาก็ใส่ต่อ
แต่ว่าเปิ้น
12 แล้วมันใส่ 13 มันใส่หมดเนี่ย
มันจะหมดแหละ
ได้ไง ทำจริงนะ มันละลายแล้วนะ มันละลายอ่ะ เพราะว่ามันร้อนแล้ว
ร้อนแล้วนะ
นี่
นี่เหรอ
นี่ ทำไมละลายใส่เนี่ย ลงหลอด นี่นะ
เจ้า หน่อไม้ไปเอาในป่าแม่ต่ำเจ้า เอามาขายกิโล 10 บาทเจ้า
เป็นหน่อไม้กันนะครับ
เป็นหน่อไม้ไร่เจ้า หน่อไม้ไร่อย่างดี หน่อไม้งามๆ ออกไป 6 โมง ไปหาหน่อไม้เอามาขายวันป๋าย สองกระสอบเจ้า กระสอบ 30 ป๋ายกิโล
เจ้า 600 ต่อได้เนาะ
630 เจ้า ทอน 370
ขายได้แต่ใดก็
630
600
เจ้า คือก๋านทำหน่อไม้ปี๊บนี่ก็คือรวมกลุ่มแม่บ้านกั๋นกั๋นเนาะ อันตี้ทำก็คือบ้านงิ้วงกหมู่ 2 เจ้า ตำบลบ้านปิน อำเภอดอกคำใต้ จังหวัดพะเยา ปี๋ละครั้งเจ้า เพราะว่าหน่อไม้นี่มันจะออกต๋ามฤดูกาลของหน่อไม้ตี้มันออกนี่เนาะ ปี๋ละครั้ง แรกๆ ก็เอามาล้างกั๋นเนาะ ล้างน้ำธรรมดานี่ประมาณสามน้ำ แล้วก็เอามาล้างน้ำฝนแหมสามน้ำอี้เนาะ ล้างแล้วก็เอามาอัดปี๊บ อัดปี๊บ อัดปี๊บหื้อมันเต๋ม ขึ้นต๋าจ่างพอ 13 โล ก็เอามาต้ม เอามาต้มนี่เจ้า มาต้มเนาะ พอมันสุกว่ามันหอมแล้วกะ เฮาก็เอาลงไป ลงไปพักหื้อมันเย็นสักหน่อยก็เอามาบัดกีเจ้า ในนี่ก็ต้องช่วงฤดูตี้หน่อไม้บ่มีละเนาะ เพราะว่าหน่อไม้นี่มันจะไปเถิงพฤศจิกาธันวาอย่างปู้นนะ แต่เฮาก็เริ่ม หน่อไม้ตี้ถ้าว่าป่ามันบ่มีละอี้เนาะ ป่ามันหมดละ เฮาก็เอาออกขายได้อี้นะ ปี๊บละ 350 เจ้า เนี่ยมา 5 ปี๋ละ มันมีบ้านเฮามันมีป่า ป่าหน่อไม้นี่ แล้วก็มันมีวัตถุดิบนี่แล้วอี้เนาะ เอาไปเนี่ย ช่วงกิ๋นช่วงเดียวมันก็บ่ใจ้ ต้องเอาไว้หื้อมันกิ๋นตลอดอย่าง